สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องพลังงานไทยกันนะครับ คนไทยเราเรียกร้อง ให้มีการปฏิรูปพลังงานมาหลาย หลายปีมากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่คืบหน้าเลย องค์กรผู้บริโภคก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่อง แปด ปีพลังงานไทยไม่คืบหน้า แล้วเราก็มาดูตัวอย่างของประเทศอื่นกันดีกว่า นะครับ เพื่อจะได้เห็นและก็มีพลังว่ามันทำได้จริงๆนะครับ ถ้า ต้องการจะทำนะครับ มาดูผมมีข้อมูลจากเว็บไซต์นี้นะครับ เรื่องแอปพลิเคชัน Electricity Map นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมกดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมาดูตัวอย่างของประเทศปากีสถานกับประเทศอังกฤษนะครับ โดยเริ่มต้นจากประเทศไทยก่อน นะครับ ประเทศไทยก่อน อันนี้เป็นข้อมูลการผลิตไฟฟ้านะครับ คนไทยเราใช้ไฟฟ้าปีนึงเก้าแสนห้าหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับ ย้ำนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นล้านบาท มันแล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ราคาแปรผันตาม สงครามด้วยนะครับ สงครามระหว่างประเทศนะครับ รัสเซียบุกยูเครน ทีนี้มาดูข้อมูลใน แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ประเทศไทยเราใช้ไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและถ่านหินเนี่ยนะ สีเทาๆกับสีเข้มๆเนี่ยนะ เทาเข้มเนี่ยนะ คงที่มาตลอดแทบจะคงที่แหละครับ ดูตัวเลขชัดๆนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อ แปด ปีที่แล้ว เราใช้ถ่านหินและใช้ก๊าซเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้มันลดลงมาเหลือ แปดสิบสี่ นะครับ แล้วดูโซล่านะครับ โซล่าเราเนี่ยเพิ่มจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สี่จุดหก ครับ สองจุดห้า มาเป็น สี่จุดหก นะครับ ในขณะที่ ต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันถูกลงเยอะมาก มาดูของประเทศอื่นกันนะครับ มาดูของปากีสถาน นะครับ ปากีสถานเริ่มต้นด้วยโซล่า ศูนย์จุดหก แล้วเพิ่มมาเป็น สิบเจ็ดจุดแปด เมื่อกี้ของไทยเท่าไหร่นะครับ สี่จุดหก จาก สองจุดห้า เป็น สี่จุดหก ถ่านหิน แปดสิบหก มา แปดสิบสี่ ของปากีสถานนะครับ โซล่าจาก ศูนย์จุดหก เพิ่มมาเป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ถ่านหินกับก๊าซเนี่ยลดลง นะครับ จาก สี่สิบหก มาเป็น สามสิบแปด นะครับ แล้วนี่พลัง น้ำนะครับ พลังน้ำ แล้วก็ลมต้องใช้ลมด้วยนะครับ ก็แสดงว่าเขาลดลง แล้วก็มีแนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างสีส้มๆเนี่ยครับ คือโซล่านะครับ โซล่า นะเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ปากีสถานเริ่มจาก ศูนย์จุดหก มาเป็น สิบเจ็ด กว่า มาดูอังกฤษนะครับ อังกฤษเนี่ย โซล่าเพิ่มจาก สามจุดห้า นะครับ ที่โน่นมันฝนตกเยอะนะครับ แดดไม่ค่อยดีก็ สามจุดห้า แล้วเพิ่มมาเป็น เจ็ดจุดเก้า เพิ่มมาเป็นกว่า สอง เท่า ถ่านหินกับก๊าซเนี่ยก็จาก สี่สิบแปดจุดหก หรือ สี่สิบเก้า แล้วกันนะครับ ลงมาเหลือ ยี่สิบเจ็ด นะตอนนี้อังกฤษเขาเลิกถ่านหินไปแล้วนะครับ ประเทศแรกที่เลิกถ่านหิน โทษ ประเทศแรกที่ผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหิน แล้วก็เป็นประเทศแรกที่เลิกไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับ แล้วเขาที่สำคัญก็คือว่าเขามีแผนที่จะใช้ก๊าซเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ ที่เหลือเขาจะใช้ลมนี่สีฟ้าลมเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้โซล่าด้วย ใช้ชีวมวลด้วย นี่คือทิศทางที่เขาจะเป็นนะนี่เป็นข้อมูลที่ผมเอ่ยมาแล้วนะครับจะใช้ก๊าซที่ไม่ดักจับคาร์บอนนะครับ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบ และเขาจะเข้าสู่ Net Zero ภายในปี สองพันสามสิบห้า นะครับ สองพันสามสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาละนี่คือตัวอย่างเปรียบเทียบเราจะได้เห็นกำลังใจนะครับ สร้างกำลังใจว่าประเทศอื่นก็ทำได้ปากีสถานก็ประเทศยากจนจนกว่าเราอีกนะแต่เขาก็ทำดีกว่าเราเยอะไปหลายเท่านะครับ อังกฤษเขาร่ำรวยนะครับ แต่เขาก็ลดคาร์บอน แล้วเขายืนยันนะครับว่าค่าไฟฟ้าเขาจะถูกลงนะจะถูกลงด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียน แต่ของไทยเราไม่ทำที่ไม่ทำเพราะผลประโยชน์ชัดๆนะครับ อธิบายเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจกันนะครับ วันนี้ก็เลยเอาตัวอย่างของต่างประเทศมาให้ดูกัน เพื่อจะได้จุดประกายว่าถ้าต้องการจะทำก็ทำได้ แต่ต้องมีวิธีการแล้วครับ ต้องช่วยกันแล้วครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ไหนไหน stop ตรงไหนแล้ว